วันนี้ผมเดินทางมาที่ซอยจตุโชตินะครับ เขต สายไหมกรุงเทพมหานครใกล้ๆนี่เองนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมครับมาชม น้องหมาบูลลี่สไตล์ exotic เตี้ยๆเล็กๆ ตันๆน่ารักน่ารัก
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't
สวัสดีครับโกครับ
ครับสวัสดีครับพี่ตา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมายืนอยู่ที่ ซอยจตุโชติเขตสายไหมครับ
ครับ
มาคุย เรื่อง American Bully Exotic ชื่อฟาร์มอะไรครับโก
Southland Exotic Bully ครับ
อืมเห็นลงท้ายด้วยหาดใหญ่ด้วย
หาดใหญ่ใช่
ทำไมถึงมีหาดใหญ่ด้วยครับ
คือเริ่มแรกเนี่ยคือผมผมทำอยู่ที่หาดใหญ่ แล้วคำว่า
อ๋อ
Southland เนี่ยก็หมายถึงว่า จากทางใต้
ครับ
ฮะก็คือทางใต้คนยังไม่ค่อยเล่นเยอะเท่าไหร่
เออ
ผมก็เลยเลือกที่จะ ใช้คำว่า Southland
จะได้เห็นชัดเจนเลยนะ
ใช่แล้วก็ Exotic เนี่ยคือของผมเนี่ยคือจะเน้นไปทาง Exotic เลย
กี่ปีแล้วครับที่เลี้ยงบูลลี่มาครับโก
เออผมเริ่มเลี้ยงประมาณหกปีที่แล้วครับตอนนั้นผม
อืม
ยังไม่ได้ศึกษา ลึก แค่เน้นว่าแบบเอ้ยเอาแค่สายเลือดดีก็พอ ผมก็เลยเอาตัวท้ายคอกมา
อืม อืม
ทีเนี้ยตัวท้ายคอก ตอนนั้นก็ราคาประมาณห้าหมื่น
เอาเรื่องกันนะ
เอาเรื่องครับก็โตมาก็คล้ายๆโดเบอร์แมน ฮะ
<laughs> โดนเนี่ย
ทีนี้ผมเลยมองว่า การที่เราจะพัฒนาให้สู้เขาได้เนี่ย ผมต้อง กัดฟันนิดนึง เพราะไม่งั้นอ่ะ ผมอาจจะใช้เวลาสองสามเจน
อืม
ซึ่งก็อาจจะ
ช้าไป
รอไปสี่ปี
ช้าไปนะ
ฮะ
เอ่
ก็เลยทุ่มทุนซื้อแม่พันธุ์แบบ
อ
ตัวตัวจ่ายมาเลย
ตัวนั้นก็คือ
Red Queen ครับ
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับผม
โอเค เดี๋ยวเราจะได้เห็น Red Queen
เป็นเป็นแม่ ของเป็นแม่ของแบ็คพิง
ตัวนี้ก็คือเจ้า
แบ็คพิงครับ
Black Pink ครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องราวต่างๆ
ครับ ฮะ
ทั้ง Black Pink และเจ้า Red Queen
ได้ครับ
ซึ่งเป็นตัวจ่ายที่
ครับเป็นเป็นเป็นต้นสายของที่บ้านเลย
ถือว่า อืมตัวที่ได้มาที่เจ้า
ครับ
Red Queen เนี่ยตอนนั้นอายุเท่าไหร่
เออประมาณสิบเอ็ดเดือนละกำลังฮีทมาพอดีเลย
อ๋อฮีแรก
ใช่
อ๋อ
พอดีผมไปบ้านบ้านรุ่นพี่คนหนึ่ง
ครับ
ขอขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวนะ
ครับผม
แล้วก็เขาจูงออกมา ผมเห็นแล้วถูกชะตามากเลยตัวนี้คือแบบ
ปิ๊งเลย
ปิ๊งเลยผมถามพี่เท่าไหร่
อ๋อ
เขาบอกแสนแปดคือลูกตัวหนึ่ง
แสนแปดครับท่านผู้ชม
ครับ
โอ้
ก็ ผมก็ไม่ต่อสักคำเพราะผมมองว่า อนาคตอ่ะเขาน่าจะได้ผลตอบตอบแทนได้มากกว่านี้
อืมหลังจากนั้น เราก็ต้องหาคู่ครองให้เขา
คือผมมองอย่างนี้ครับว่าพ่อพันธุ์ตัวตัวที่ผมจะไปผสมอ่ะ เขาจ่ายลูกยังไง
อืม
เด่นในเรื่องไหน
ครับ
แล้วหมาผมขาดอะไร
อืม
คือผมตีโจทย์ตรงนี้แตกแล้วผมถึงเอามาผสมกัน คือง่ายๆว่าแผนเนี้ย ผมต้องการอะไรจากมัน ครับ ก็เหมือนตัวนี้ไปผสมบิ๊กบอสเนี่ยก็ได้มาเป็นอย่างเงี้ยครับ
อื
ซึ่ง
ม
เล็กควีนเนี่ย ไม่ได้เล็กแบบนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าพี่เห็นตัวจริงก็ไม่ได้เล็กนะแต่เขาเขาจ่ายลูกเล็กผมทำไปปีละครั้ง
ครับ ครับ
ก็สามคอก
ครับ
นี่ล่าสุดก็เพิ่งผสมไปคอกแรก ผมลงทุนไปแสนแปดเนาะ
ครับ
ก็ได้กลับมาประมาณห้าแสน
โอ้โหท่านผู้ชม
ครับ
ไม่ค่อยคุ้มเลยนะ
ครับ
<laughs> และตอนนี้ก็แสดงว่าตอนนี้ก็คือสบายแล้ว
ก็คือเรียกว่าแม่พันธุ์เงินล้านดีกว่า
โอ้โห
ฮะ
ทายาทของ
เล็กควีน
Red Queen เนาะ
ครับ
ได้ทั้งหมดกี่คอกครับผม
ที่ผ่านมาก็สามคอกผมทำแค่ปีละครั้ง
สามคอก ปีละครั้ง
ก็รวมๆทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบสี่ตัว
อือหือ
ยี่สิบสี่ตัวนี่ ก็ไปนอกสักครึ่งหนึ่ง
ครับ
อยู่เมืองไทยครึ่งหนึ่ง
โอ้
ครับผม
ตอบรับจากคนที่เข้ามาเนี่ยเอ่อเข้ามารับเจ้าลูกเจ้า Red Queen ไปเป็นยังไงครับ
เขาก็โอเคนะ
ครับ
คือเมื่อเทียบกับราคาที่ผมเปิดอ่ะ
อืมอืม
ก็เขาก็มีแนะนำเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับมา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 ซื้ออะไรเงี้ย
ครับ
คือหลักๆของผมก็จะเป็นเวียดนาม
อืม ครับ
มาเลเซีย มาเลเซียนี่หลักๆเลยแล้วก็มีไปอินเดีย
อืม ท่านผู้ชมครับนี่ที่เห็นอยู่ตัวอยู่บนโต๊ะนี่ก็คือเจ้า
แบ็คพิงครับแบ็คพิง
อ่า Black Pink ซึ่งเป็นลูกของ Red Queen เป็นชุดที่สองเนาะ
ใช่ครับ
มีลูกทายาทหรือยัง
มีสองคอก
อ๋อ
ครับผม
แล้วจะมีเพิ่มไหม
ไม่มีแล้วครับ
ก็คือ เก็บไปดูเลย
ปิดอู ปิดอูแล้วคือ limited
<laughs> Limited
limited เลยคือผมผม ไม่ได้เน้นเพื่อการค้าผม breed เพื่อต้องการแบบจะไปร่วมสนุกเฉยๆครับ
อืม อายุเขาก็ไปเยอะนะเนี่ย
ไม่เยอะครับผม
เท่าไหร่
เออน่าจะสองขวบ นิด
เหตุผลที่ปิดอู่
ๆลูกรักของเมีย
อ๋อ
ลูกรักของเมีย
<laughs> ตามใจเมีย
จริงๆจริงๆเขาจ่ายลูกดีมากเลยนะ
เออ
แล้วเขาจ่ายลูกตัวเล็กกว่าเขาอีกนะ
เพราะอะไรเมียถึงห้าม
ตัวนี้มันนอนบนเตียงเนี่ย นอนระหว่างผมกับเมียผมเนี่ย
อ๋อ อ๋อเหตุผลหลักๆก็คือเมียห้ามใช่ไหม
นอนบนเตียง ใช่ครับ
สองขวบกว่าๆนี่ถือว่าอายุยังน้อยมากๆครับท่านผู้ชมนะ
ครับ
ลูกของเขาได้ข่าวว่า ไปสร้างชื่อเยอะมาเหมือนกัน
ก็เยอะอยู่ครับ
แม้กระทั่งตัวเขาเอง
ใช่ครับ ก็เหมือนงานล่าสุดที่ไปศรีราชานี่ก็ของเขาลงไปสองรุ่น
ได้
เอ่อเป็น ช็อกโกแลต
ครับ
female สิบสองบวก ก็ได้ที่หนึ่งมาแล้วก็
อืม
all color female สิบสองบวกอันนี้น่าจะ ที่สองหรือที่สามนี่ไม่จำจำไม่ได้ครับผม
อ๋อโอ้โหได้ทั้งสีช็อปได้ทั้งรวมสี
ใช่
ลูกเขาล่ะ
ลูกเขาเนี่ย ตัวที่ อยู่กับผมเนี่ย
อ่า
ลงไปสามรายการก็ได้สามรายการเลย
ครับ อืม
ส่วนอีกตัวหนึ่ง ไปฟิลิปปินส์แล้วเพิ่งไปอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋ออืม
อันนั้นก็ได้ได้มาสองรายการ
ครับ
ครับ
อืมผมกำลังเอกตัวหนึ่งที่ตัวนี้ก็คือเจ้า
เดจาวูครับผม
เดจาวู
ครับ
เป็นตัวเมียเนาะ
ตัวเมียครับกำลังจะขึ้นเป็นแม่พันธุ์
อืม
เป็นลูกแบ็คพิงค์คอกแรกครับ
คอกแรกเลยเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้ออกงานเท่าไหร่เนาะ
ยังครับผมเพราะว่า
ครับ
ช่วงนู้นเนี่ยผมติด ย้ายที่อยู่จากหาดใหญ่มากรุงเทพพอดีก็เลยไม่มีเวลาโฟกัสเรื่องหมาเท่าไหร่ก็เลย
ครับ
พลาดไปหลายงาน
อืมแต่ว่างานหน้า
ครับต้องไปครับเพราะว่าเหมือน
อ่า
พ่อพันธุ์ที่ผมเล็งไว้
ครับ
เขามีกฎอยู่ ตรงที่ว่าต้องมีถ้วยถึงจะผสมได้
อ๋อ โอ้
ฮะฮะ
<laughs> แสดงว่าแสดงว่า
ครับ
เดี๋ยวจะจะต้องไปเอาถ้วยก่อน
ครับถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็จบก็เป็นโสดต่อไป
จบ โอเค
ครับผม
นี่ครับเดจาวูต่อไปเราพูดถึงเจ้า
ครับผม เล็กควีนครับลูกรักลูกรักของผมเลยตอนนี้
เลด อาเลดควีน
ครับ
ตัวนี้ใช่ไหมฮะที่ว่าเราโดนใจ
ทุ่มทุนสร้างใช่
อ๋อ
ทุ่มทุนสร้างครับ
ตัวทางนะ
ฮะคือวินาทีที่เขาเดินออกมาจากห้องสุนัขเนี่ย
อ่า โดนเลย
โดนเลย
อืมแต่ว่า
ครับ
body ก็อือหือ
ครับ
ต้องบอกว่าตรง body เนี่ยเจ๋งมาก
เล็กควีน เขาเป็นสายคอนแยก ที่หมอพลอยนำเข้ามาคอนแยก
คอนแยก อ๋อ คอนแยกครับครับ
เป็น น่าจะเป็น เหลือตัวเดียวในในประเทศไทยละ
อ๋อครับ
สายคอนแยก ครับ
American bully ในบ้านเราตอนนี้โอ้โหสวยๆเยอะมากนะปู่เนาะ
ใช่ครับ เยอะ
เราไปเห็นจากสนามประกวดมั่งในโซเชียลโดยเฉพาะที่สนามประกวดนี้เราเห็นตัวจริงนี่สวยมาก
ใช่ครับ
โกมีวาง plan breed ไว้ยังไงบ้างเกี่ยวกับ Southland ของเรา
แผน breed ที่ผมอยากได้ก็คืออกกว้าง
ครับ
ขาสั้น
ครับ
บล็อกหัวสวย ฟันไม่ under
อืม อ๋อ
โอเค ท้ายไม่โด่ง
ครับ
นี่คือสิ่งที่กำลังแก้อยู่ เรื่องฟัน under เนี่ยสำหรับผมผมแก้ยากมาก แก้มาหลาย gen แล้ว
อืมทางอาวุธอนาคตเจ้าตัวน้อยนะฮะตัวผู้นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ร้อยจังหู <laughs> ร้อยจังร้อยจัง
หลายจังครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เอาผมให้พี่ทายดีกว่า
พี่ว่านะ
อ่ะดูไซส์
ถ้าถ้าทั่วไปนะถ้าพูดทั่วไปก็ไม่ไม่น่าจะเกินสองสามเดือนแต่ณเวลานี้นะพี่ว่าน่าจะหกเดือนขึ้นเอา
ไม่นี้ห้าเดือนครับ
โอ้โห
ห้าเดือนครับ เป็นเป็น
นิดเดียวเองครับท่านผู้ชม
นาโนครับผม นาโนเลยตัวเนี้ย
อืม
ผมเปิดอยู่แสนหนึ่งคือถ้าคุณลูกค้าซื้อไปเนี่ย แล้วสูงเกินเก้านิ้วเนี่ย ผมยินดีซื้อคืน
นี่
ครับ รับประกันเลยว่า
ร้อย
ยังไงก็ไม่ถึงเผลอๆแปดนิ้วไม่ถึงเลยแล้ว
สมชื่อเลยฮะร้อยจังฮะร้อยจังเปิดที่แสนหนึ่งนะโอ้โหดูครับดูครับฟอร์มมาดีมากแสดงว่าต้องไปได้รางวัลที่ไหนมาสักอย่างแล้วนะเนี่ย
ครับ ก็ก็มีได้บ้างครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาไม่มีหาง
เออ
คือปีนี้เนี่ย หมาไม่มีหางจะค่อนข้างเสียเปรียบ
เสียเปรียบใช่ไหมอ๋อ
หมามีหางหน่อย ถ้ามีหางขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ราคาคุยไม่รู้เรื่องแน่นอน
แต่ก็สามารถที่จะปรับแก้กับในเจนต่อไปได้นะพี่ว่านะ
ได้ครับ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีพี่น้องค่อยตัวหนึ่งไอ้ตัวตัวนั้นตัวกวาดรางวัลเลย
อยากดูแล้วแล้วท่านผู้ชมอีกตัวหนึ่งครับที่ยืนเท่อยู่ตัวนี้ก็คือเจ้า
เลสซันครับผม
เป็นพี่น้องกันไหมฮะ
เป็นพี่น้องกันครับ
คอกเดียวกันเลย
คอกเดียวกัน
โอ้โหครับได้ข่าวว่าไปกวาดรางวัลมาเยอะแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ตัวนี้ได้ทุกรายการนะครับ
โอ้
ก็น่าจะฟุกมา
อืมไม่โฟกแล้วครับอย่างนี้ถามนิดนึงปล่อยไหม
ฮะ ถ้าคนสู้ราคาผมปล่อยหมดทุกตัว
เปิดอยู่ที่เท่าไหร่
ตัวนี้เปิดอยู่แสนสองครับ
แสนสองกันทุกคนอยากได้ก็สะกิดมานะ
ครับ
นี่ดูครับดูชุดนี้ครับดูครับนี่ขนาดผมไม่ใช่ handler มืออาชีพนะดูครับนิ่งมากโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
ฮะ ครับผม
คอกนี้เหลืออีกกี่ตัวครับ
เหลือสองตัวเนี่ยครับ
อืมตัวผู้สองตัวเลย
เหลือตัวผู้สองตัวตัวเมียได้บ้านหมดแล้ว
น่าจะเป็นคลังอาวุธชั้นดีเลยนะถ้าเกิดว่าใครได้ไปเนี่ย
ครับ
เลี้ยงบูลลี่มาก็หลายปีแล้วนะ
ครับผม
ประทับใจอะไรในตัวของเขา
คือเขาเนี่ยเป็นสุนัขหน้าโหด
ครับ
แต่ใจดี แล้วก็เขาไม่ค่อยเห่า
อืม
จะไม่เหมือนแบบพวกปอมหรืออะไรเงี้ย
ครับ
เหมือนลูกค้าบางคนเอาไปเนี่ยเขาก็ทักมาถามพี่หมาเห่าเป็นหรือเปล่า ฮะก็แบบนั้นแล้วก็ เขา สุนัขพันธุ์เล็กๆเนี่ยผมก็เลี้ยงหมดแล้วไม่ว่าชิวาว่าชิสุเอ่อปอมเฟรนช์บูลด็อกอะไรเงี้ยจะมีปัญหาเรื่องหลอดลม
อ่าอ่า อ่า
แต่บูลลี่เนี่ยตั้งแต่ผมเลี้ยงมาเนี่ยยังยังไม่เคยเจอเลย
อ๋อ
ครับ
อืม อันนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ อ่าภายในบริเวณ ที่พักของน้องหมาเนาะมีการจัดการฟาร์มยังไงครับเป็นห้องปรับอากาศอย่างดีด้วย
ใช่ครับคือคือกลางวันเนี่ยผมจะเปิดแอร์
อืม
แต่ตอนเย็นเนี่ยผมจะเปิดพัดลมแล้วก็เปิดตัวดูด
ครับ เออ
เพราะว่าให้เขาแบบ ปรับสภาพง่ายอยู่กับใช้ชีวิตง่ายอะไรเงี้ยครับคือผมจะไม่เปิดแอร์ทั้งวัน
อืม
ฮะสุนัขเนี่ยผมจะปล่อยสองเวลา
อืม ครับ
เช้าครึ่งชั่วโมงเย็นครึ่งชั่วโมงแล้วก็คือจะล้าง
อืม ครับ
เช้าเย็น
เลี้ยงง่ายไหม
เลี้ยงง่ายครับคือหมาผมทุกตัวติดกรงหมด
อืม
เวลาปล่อยเนี่ยปล่อยไปสักพักพอถึงเวลาเปิดประตูเขาจะแย่งเข้ากรงแล้ว
ครับ อื
ครับ
มครับสะอาดสะอ้านมากแล้วก็ แทบจะไม่มีกลิ่นเลยเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วครับโกครับเราพูดมาเราถ่ายทำกันมาเนี่ยอาจจะมีบางช่วงบางตอนเท่านั้นเนาะมันอาจจะไม่มีรายละเอียดครบถ้วนเท่าไหร่เนาะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามาเห็น น้องหมาบูลลี่เนี่ย Exotic เนี่ย การเดินทางเข้ามายังไงเบอร์ติดต่อยังไงครับโจครับ
เออง่ายๆครับก็ขึ้นทางด่วนรามอินทรามา
อ่า
ลงจตุโชติเลย
ครับ
ลงปุ๊บก็มาอีกประมาณสามร้อยเมตร
อืม
หมู่บ้านจะอยู่ซ้ายมือครับ
ครับ
ครับเบอร์ติดต่อก็ศูนย์หกห้าสองเก้าสี่สี่ตัวแล้วก็หกครับ
อืม
หรือไม่ก็ทาง Facebook ก็ได้ครับโกเดเด้
อ่าเดี๋ยว
เค โอ อี วรรค ดี อี ดี อี ครับ
จริงๆแล้วผมกับโกเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนิดเดียวนะ
ฮะ
<laughs> โกอยู่จตุโชติผมเนี่ยอยู่รามอินทราร้อยเก้าใกล้กันนิดเดียว
ครับ
มาง่ายครับจะมาทางจตุโชติก็ได้เนาะอเงินก็ได้
ฮะ ครับ ได้ครับ
เลียบทางด่วนก็ได้คูบอนก็ได้รามอินทราร้อยเก้าก็ได้ทะลุกันหมดแล้วตอนนี้
ได้ครับ ครับ ได้ครับ
การเดินทาง สะดวกสบายมากถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ามาก็ นะเก้งกลางหรือว่าทักทายกันมาก่อนวันนี้ต้องขอบคุณโกมากนะครับที่เปิดโอกาสให้เราเข้ามาถ่ายทำขอบคุณมากครับโกครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมนะครับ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 
Need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.